ตอนเป็นเด็กนอนข้างถนนกูก็รวยอ่ะ อ่ะเพราะไม่สน อ่ะถ้ามีละให้เลย
นอนข้างถนนแล้วรวยหมายความว่าไงคะ
อ้าวใจมันให้ทานไงใจมันรวยไงจนไม่มีเงินก็ช่าง หลวงตาในบ้านก็ยังไม่มีอยู่นะ ไม่มี จนแม่ด่าว่าเป็นไก่ที่ถอนขนตัวเอง แม่นี่ด่าเลย
แม่ก็บอก
ฮะ เป็นไก่ไก่พายสายสารว่าไก่บักโจดลกขนตัวเอง ก็หมายถึงไก่ตัวเนี้ยไอตัวเราเนี่ยถอนขนตัวเองหมายถึงจะไม่เหลือขน เข้าใจไหมจะไม่มีอะไรเลย ท่านบอกว่าลูกคนนี้มึงจะไม่มีอะไรเลยมึงไม่เหมือนพี่น้อง ฮะ แม่หลวงตาเนี่ย มึงจะไม่มีที่ตายใส่ไม่มีอะไรสมบัติอะไรเหมือนพี่น้องเลย อ่าฮะ นี่ฮะ อืมแต่ผลสุดท้ายเป็นไงอ่ะ ฮะไม่มีเหมือนเดิม ฮะ ทุกวันนี้ก็ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี อ่ะ เพราะไม่มีก็เหมือนมี มีก็เหมือนไม่มี อ่ะ
มีก็เหมือนไม่มี
ใช่ อ่ะพูดถึงความมีนะด้านวัตถุเนี่ยมีเยอะกว่าพี่น้องด้วยซ้ำไป แต่เหมือนไม่มีไม่สนใจไม่หนีมาทิ้ง เออทิ้งไว้แต่คนพวกที่ไม่ใช่ของตัวเองกลับอยากได้นะเนี่ยนะแย่งกันละ พี่น้อง <laughs> ตลกมากจริงๆ เออพี่น้องแบ่งกันแล้วกูมาบวชเนี่ย อ่ะดีไม่ดีมันยิงกันตายละ นะ จริงๆเนี่ยพูดเลย จนกลับไปบอกอ่ะมึงก็แบ่งกันสิพี่น้อง นะ อ่าหรืออยู่ด้วยกันก็ได้ไม่ใช่เลย ไอ้พวกที่ว่าแม่ยกย่องว่าจะมีอ่ะ กับไม่มี ฮะ มีได้ยังไงมันยากจนจะตายไปใจมันอ่ะ ฮะ เออนี่นี่ธรรมะ ธรรมะคือการประพฤตินี่แหละ ประพฤติธรรมเห็นไหม นะ ใจเหมือนเราฝึกฝึกมาหลายภพหลายชาติ มันถึงแตกต่างจากคนอื่นเหมือนกับเคยฝึกเรื่องคนอื่นทำได้ยาก เราทำได้ง่ายมาก ไอ้เงินทองไม่เท่าไหร่ขนาดเมียเนี่ยกูยังไปเลิกเลย
อาจารย์แล้วเวลาโมโหมากๆจะทำไง
บีบคอตัวเอง
โมโหคนอื่นแล้วโมโหมากๆ
ใช่
ทำไงให้บีบคอตัวเองเหรอคะ
อ้าวมันเขาไม่อยู่ให้บีบไง <laughs>
โหแล้วทำอะไรเขาไม่ได้ทำตัวเอง
ฮะ อ่าถ้ามันหนีหมดกูจะบีบคอตัวเอง <laughs> มันไม่ยอมให้กูบีบคอไง
แต่แล้วของคนอื่นแล้วบีบคอตัวเองด้วยนะ
โมโหร้าย
หนูนี่แหละเป็น
ใช่หลวงตาเนี่ยโมโหร้าย โมโหร้ายแต่ไม่เคยทำร้ายใครนะ
แต่หนูทำ
เพราะเขาหนีทันหมด
แต่หนูทำ
ใช่ อ่า ฮะ
หนูทำ
หลวงตาไม่เคย
ทำร้ายคน
ไม่หลวงตาไม่เคยตีน้องนะ ไปถามเลยอยู่วัดเนี่ย ไม่มีเลย
แต่หนูทำร้าย
หลวงตาไม่เคยตีน้อง ไม่เคยทะเลาะกัน
แต่หนูทำหมดเลย
นี่เห็นไหมหลวงตาไม่เคยทะเลาะกับน้องเดี๋ยวนี้อยู่วัดไปถามมันได้เลยไม่เคย
แสดงว่าหนูเป็นคนไม่ดี
ไม่ใช่ หลวงตาไม่รู้จะไปทะเลาะกับมันทำไมจะคุยกันนะคุย เออสอนมันสอนอยู่แต่ว่าจะให้ทะเลาะเถียงกันเนี่ยไม่มันหลวงตาไม่เอาแต่พี่น้องหลวงตาน่ะเถียงกันนะแต่หลวงตาไม่เถียง เขาเถียงทะเลาะกันทะเลาะอยู่ เขาทะเลาะจนจะตีกันน่ะหลวงตาก็บอกเออมันบ้าเนาะ อ่ะอ่าไม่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 ทะเลาะ แต่สอนนะสอนมึงนะ อย่างเงี้ยมึงนะ อย่างเงี้ย มึงต้องทำเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ย นะแต่จะให้ไปทะเลาะกันด่ากันเนี่ยไม่มีหลวงตาไม่ด่าไม่เถียงกับใคร
ไอ้ตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นพระใช่ไหม
ยังไม่เป็นพระ หลวงตาจะไม่เถียงคนเด็ดขาด แปลกไหม จะไม่เถียงใครเด็ดขาด ฮะถึงมันจะตามเถียงเลยเราก็เดินหนีเลย
ถ้าโมโหก็จะหนีอะนะ
เอ่อไม่ได้โมโห เพราะว่าทำไมต้องเถียงกันด้วย เพราะว่าหลวงตาเห็นว่าคนที่ทะเลาะกันเถียงกันเนี่ย เอ่อมันพอๆกัน มันเสมอกันถ้ามัน
การเดินหนียิ่งทำให้โมโหหนักกว่าเดิม
ไม่รู้สิ เออ หลวงตาคิดว่า เราเราเราว่าคนทะเลาะกันในเถียงกันเนี่ย นะ มันเท่ากัน เออถ้ามีคนใหญ่คนผู้ใหญ่ คนคนเล็กคนผู้ใหญ่อ่ะมันจะไม่เถียง ถ้าถ้าคนไหนเป็นเป็นผู้ใหญ่คนนึงเขาเรียกว่า ถ้าถ้าเท่ากันเนี่ยมันจะทะเลาะกัน เหมือนเหมือนเหมือนภรรยาเขาพยายามจัด ชวนทะเลาะนะแต่เราไม่ทะเลาะ นะ ไม่ทะเลาะบีบคอมันเลย อ่าบีบไปใส่เตียง อ่า อ่า ฮะไม่ยากเนาะ อืม ฮะ
จะตอบ
อ่า
หรือตอบไปแต่
อ่า มันจะได้นุ่มๆหน่อย นะ นี่มันไม่ยากหรอกมันไม่ยากหรอกถ้าเรามีสติมีปัญญา
แล้วถ้าเขาสู้ล่ะคะ
อืมเขาไม่สู้หรอกเขากอดกอดคอเราเหมือนกัน ฮะ ถ้าสู้สู้กันแบบนั้นดีกว่า อ่า
พูดจาไม่ดี
เอาแรงไปสู้แบบนั้นดีกว่า อ่า ถ้าอยากทะเลาะกันถ้าโกรธกันจริงๆก็เลิกกันไปซะหลวงตาบอกไง
แยกทางไหม
เออไม่ถ้าเธอไม่ชอบเธอว่าไม่ดีก็เลิกกันไปซะ อย่ามาเถียงเลยตัดสินใจเอาเองแค่นั้นแหละ
แล้วถ้าเขาเขาไม่ยอมเลิกทำไงคะเดินหนีเหรอ
นะ อืมไม่ยอมเลิกก็เลิกก็ก็อย่าทะเลาะเอออยู่ด้วยกันซะ มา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 อยู่ด้วยกันว่าไง มันไม่ยากหรอก เนาะ อ่าแต่เราไปใช้อารมณ์มากกว่าสติถ้าเรามีสติเราก็จะเห็นว่าทะเลาะกันไปทำไม
แล้วลมหายใจจะช่วยได้ไงคะเวลาโมโห
ช่วยได้มันอยู่ที่เราถ้าเมียโมโหเนี่ยภรรยาเราโมโหเนี่ยเราก็ทำเป็นเรื่องตลกซะ ฮะ
ไม่หลวงตา
ไม่ยากหรอก
ลมหายใจมันหายไปเลยนะตอนโมโห
โอ้ยใช่สิแต่เราอย่าโมโหนะ ถ้าภรรยา โมโหเนี่ยพยายามอย่างนั้นอย่างง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียวเรามีวิธี ทำให้เขาผ่อนคลายได้ นะ จริงๆจะไปทะเลาะเขาทำไม บางทีเขาก็รักเราเกินไปนะนะ รู้ไหมเขาไม่ได้โมโหเพราะว่าเขาเกลียดเรานะ จริงไหมล่ะ เออ เราอาจจะ เป็นรองเขาเยอะอยู่เรายอมดีกว่าเนาะ นะยอมไหมสาพัฒน์ ไม่ยอม ฮะ อ่า บางทีเนี่ยเนาะ ภรรยาเนี่ย เรามีภรรยาหลายคนนะ แต่ไม่ไม่ได้มีพร้อมกันหรอก นะ เออมีทีละคน นะ เอออาทิตย์นี้อยู่กับคนนี้อาทิตย์หน้าไปอยู่กับคนนั้นอย่างเงี้ยทีละคน <laughs> ธรรมดา อ่ามึงน่าจะภูมิใจในผัวคนนั้นที่มีคนรักกับมึงด้วยเห็นไหมเขาเห็นด้วยกับมึงไง จริงไหมล่ะ เออ แล้วเขาไปที่ไหนไม่มีคนสนใจผัวมึงเลยนี่สิ เออกูคิดผิดหรือเปล่ากูได้ไอ้เนี่ย น่าจะคิดอย่างเงี้ยนะ <laughs> มันจะมีผู้หญิงไม่มีคนรักแสดงว่า ผัวกูต้องดีแหละวะเออกูคิดถูกแล้ว ทำไมเรามองไม่มองในแง่ที่เราสบายใจได้ล่ะ เห็นไหม
ใช่เลยภูมิใจเลยค่ะอย่างนี้
โอ้โหมึงเนี่ยคุกฝุ่นอย่างเดียวหนุมาน ฮะ <laughs> จริงไงล่ะ
ทำอย่างหลวงตาบอกไม่ได้
มึงลองหัดทำมั่ง มันจะพัฒนามันจะเป็นเหมือนเดิมหรือไง แหมเกิดมายังไงก็จะเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ ไม่แก้ไขเลยเหรอ <laughs> รู้ๆอยู่
แก้ยากหลวงตา
แก้ก็ยากก็จะแก้ไง
ยากแล้วมันสะสมมาเยอะ
โอ้ยนั่นแหละแก้ได้ แหมทำไมจะแก้ไม่ได้ นะแก้ได้ ถ้าเราตั้งใจที่จะแก้ เราตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเอง ใครจะไปแก้มึงล่ะถ้ามึงไม่แก้ตัวเอง จริงไหม เออ นะ เราจะเป็นอยู่เดิมๆซ้ำๆอย่างนี้เหรอ ฮะอันไหนมันไม่ดีเราก็แก้ไขซะ แก้ไขมันดีขึ้นตัวเราอ่ะ เออเราจะเป็นอย่างนี้เลยเหรอไปกี่ภพกี่ชาติกัน จริงไหมเอออ่าเหมือนไอ้เปาเนี่ยเห็นไหมมันก็ดีขึ้น เมื่อวานเนี่ยมันไปสัมภาษณ์ไอ้สีกูฟังมันกูหัวเราะที่มันถาม อ่าอ่าพี่สีเอ่อไม่พูดกับลูกมากี่ปี บอกไอ้สีก็บอกว่า อ่าห้าปีหกปีแล้ว คือเราเสียลูกไปอย่างเงี้ย เออคือลูกก็ อ่าว่าตัวเองถูกอะไรอยากเอาชนะอะไร แล้วเขาก็อยากเอาชนะไอ้เปาว่าไง นะ อ่าเอ้า พ่อลูกเลยมันต้องชนะกันด้วยเหรอเหมือนว่า <laughs> คำถามแบบซื่อๆของมันนี่แหละ
แล้วถ้าทะเลาะลูกบ่อยๆทำยังไงถึงจะชนะลูก
ก็เลิกทะเลาะไง มึงเป็นแม่หรือมึงเป็นเพื่อนมันอ่ะ
เป็นหมดทุกอย่างเลยค่ะ
เนี่ยเพราะว่าไปทะเลาะกับมันมึงก็ไม่ได้เป็นแม่มันแล้ว จริงไหม
ทำไมล่ะคะ
อ้าวลูกเนี่ยมันไม่มีเงื่อนไขหรอกเราเป็นพ่อเป็นแม่ ลูกมันก็ถูกเสมอนั่นแหละแต่ที่เราดุเราด่าเนี่ยไม่ใช่เราเกลียดมันนะ จริงไหมเราต้องมองตัวนี้
แต่เขาเรียนสูงเกินเนี่ยเขาไม่มองเราแล้ว
โอ้ยดีนะ สูงขนาดไหนก็มึงล่ะเสียตังค์ให้มันเรียนมึงอย่าไปเชื่อมันเลย
เขาเขาลืมไปแล้ว
จริงไหมล่ะ ฮะ ไม่เป็นไรหรอกยิ่งลูกเรียนสูงสูงนี่มันไม่มองหรอกยิ่งดีเราจะไม่ได้เสียตังค์
เขามองเป็นคนใช้
เออก็ดีแล้วนี่มึงมึงทำมันออกมามึงก็รับใช้มันเด้ อ่า
เขามองหนูเป็นคนใช้ทุกวันเนี้ย
ดีแล้วลูกเอ้ยเออนะ เมื่อลูกเจ้าหญิงเรียกเรียกลูกเจ้าหญิงเจ้าชายก็ได้ จริงไหมมันจะเป็นไรไป
เข้ามาบ้านชี้นิ้วตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้
อ่า นะ
แสดงว่าบกพร่อง
ใช่ นะ เออเอาอีนี้ไปไว้วัดดีไหม
ฮะ
ล่ะเอาเอาไปไว้วัดอีกที
คนคนคนนี้ไปมา
หนูเนี่ยนะ
อ่า
แล้วไปทะเลาะกับหลวงปู่ทั่วไปหมด
หนูไปทะเลาะมาแล้วกับแม่ชีอ่ะ
อ่า แล้วไปทะเลาะกับแม่ชีกูอีกโอ้โหอีบ้า
หนูถามครูบาบอ ทำไมเขาถึงไม่พูด หนูก็ไม่รู้ว่าหนูเป็นคนทำงานราชการหนูต้องพูดตลอด เข้าไปเขาไม่พูดกับหนูเขายกของหนีหนูตลอด
อ๋อ
หนูก็ว่าให้หนูเป็นตัวประหลาดเปล่าวะเนี่ย
อ๋อ ไม่ใช่เขากลัวมึงไปเตะถาดอะไรเขาอย่างเงี้ยแหมมึงก็ไม่คิดไปอย่างนั้นนะ
หลวงตาแล้วไปอีกทีนึงหนูเปลี่ยนแนวใหม่หนูไม่พูด
เออ เออไม่พูดเขาจะว่ามึงผิดปกติอีกแล้วล่ะ
ก็อีกก็หนูเลยทำตัวไม่ถูกไงหนูไม่พูดเลย
เออ
หนูอยู่ในโรงครัวตลอดนะวันมุทิตา
เออกูไม่ได้อยู่กูว่ากูว่าจะผ่านไปลงครัวสองวันสามวันกูไม่ได้ไปเลย
แต่หนู ไปครั้งนี้หนูไม่ได้ทะเลาะกับใครแต่ไปครั้งแรกทะเลาะ
โอ้ เห็นไหม
ทะเลาะกับแม่ชีค่ะ
อ่าโอ้โหไม่ฉี่หลายขนาดนั้นมึงยังมีเป้าอยู่เลย มึงเลือกใครวะ
ท่านเขาดูหนูว่าให้ไปพูดโทรศัพท์ข้างนอกอย่ามาพูดในนี้
อ๋อ
หนูพูดราชการค่ะไม่ได้คุยเล่น
เหรอ อ๋อเออ อืม
หนูก็ไม่เป็นไรค่ะ
อืมปกติเขาก็เวลาเขาจะรับโทรศัพท์จริงไหม เขาก็ต้องขอรับโทรศัพท์เขาก็เดินหนีไปรับที่อื่นนะ
หนูไม่ไงหนูพูดตรงนั้น
แต่ว่ามึงจะไปพูด อย่าเอ้ยอย่างนี้ไหมอย่างเงี้ยไม่ได้
เขาไล่หนูบอกให้ไปพูดข้างนอก
เออเขาอยากให้มึงมีมารยาท
แต่หนูรู้สึกไม่ดีไงคะ
เออดีสิเขาแนะนำอย่างนั้นโอ้เนาะ
มันเหมือนไล่ไง
ไม่ไล่หรอกเขาพูดดีนะ อยากให้มึงเป็นส่วนตัว
อ๋อ
มึงคิดอย่างนั้นมั่งสิมึงไปคิดว่าเขาไล่มึงก็ทะเลาะดิทีเนี้ย
หนูไม่กล้าทะเลาะกับแม่ชี
เออ เออดีแล้วล่ะ <laughs> เออ เนาะ เออ
หนูไปบ่อยเลยเนี่ยเดี๋ยวจะไปอีก
เออ นี่กูก็จะไปแล้วเนี่ย <laughs> มึงรู้ไหม
วัดหลวงตาไม่มีสงกรานต์ด้วย
ใคร
เพราะวัดของหลวงตาไม่จัดงานสงกรานต์ แม่ชีบอก
เออ ไม่จัด มันจะไปจัดได้ยังไง พระกับชีไปรดน้ำกันแล้วเดี๋ยวก็มีลูกออกเป็นเณรหรอกมึงว่าไหม
ก็แล้วทำไมวัดอื่นเขาถึงจัดล่ะคะ
ไม่ได้อันนี้เราเป็นพระ วัดป่า
อ๋อ
จริงไหมพระกับชีไปหดกันรดน้ำกันมันก็ลองดูสิ
หนูจะไปสงกรานต์เขาบอกไม่จัด
ไม่จัด เดี๋ยวมึงไปจัดกับกูสองคนก็ได้ นะ เออนะ
หนูจะเปลี่ยนไปวัดอื่น
เออ แต่ทางประเพณีทางทางหมู่บ้านเขาก็ทำอยู่วัดบ้าน
งั้นหนูก็ไปเล่นกันนะ
เออแต่ว่าพระอ่าทีนี้เขาไม่จัด มึงเชื่อไหมว่าคนคนหนึ่งเกิดมา ไม่ไม่ได้เที่ยวสงกรานต์ตั้งแต่เด็ก ก็กูนี่แหละ กูไม่ชอบ จริงอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเห็นเขาไปรดน้ำไปแห่ไปอะไรกูเฉย
หลวงตาแปลก
ไม่แปลก โอ้กูอาบเองก็ได้น้ำ จริงกูคิดว่าอย่างเงี้ย
ก็เห็นวัดอื่นเขา ส่งน้ำพระกันทั้งนั้น
อืมก็สงเขาก็สงบ้านกูเขาก็สงแต่ไม่ใช่มาสงพระอย่างกู แหม ฮะ เออ เออ เพราะว่าอะไรล่ะบางคนก็ไม่ชอบ อย่างกูเนี่ยปีใหม่ก็ไม่เคยไป เที่ยวไม่เที่ยวเลย สงกรานต์นะ อ่าเข้าพรรษาออกพรรษากูไม่มีกับเขาหรอกจังกูเป็นโยม
ตักบาตรก็ไม่มีเหรอคะตักบาตรเทเรือ
ไม่มี ฮะ อ่าไม่มี แม้แต่พอมาบวชแล้วก็ไม่มี คือเราเราว่ามัน มันเป็นประเพณีเนาะ
แล้วแต่ใช่ไหม
ประเพณีเราว่าประเพณีเราต้องไม่ทำเนี่ยเราอยากให้คนมาถามว่าประเพณีคืออะไร ประเพณีเนี่ยไม่ใช่ศาสนา ประเพณีเนี่ยเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ประกันตั้งขึ้นมาเล่น แต่ศาสนาเนี่ยเป็นสากลทั่วโลกเหมือนกัน ทำสิ่งเดียวกัน อ่าแต่ประเพณีวัฒนธรรมทางศาสนาคือเขาจะเอาประเพณีมารวมกับศาสนาเฉยๆ แต่ไม่ใช่ตัวเนื้อแท้แก่นของพระธรรมคำสอน เหมือนกับที่นี่กับบ้านกูกับประเพณีไม่เหมือนกันหรอกสิประเพณีมันถึงต่างกัน เป็นของท้องถิ่นวัฒนธรรม อ่าแต่ศาสนาต้องปฏิบัติเหมือนกัน เข้าใจไหมนั่นแหละเราอยากให้คนเกิดปัญญาแยกแยะออกไม่ใช่เอามารวมกันเป็นอันเดียวไม่ได้นะถ้าไม่จุดธูปจุดเทียนเนี่ยกินไม่ได้นะต้องบูชาพระธรรมพระพุทธก่อนอย่างเงี้ย เข้าใจไหม อ่าแบบนั้นก็เอามารวมกันทีเนี้ยแกะไม่ออกเลยไม่รู้อะไรคืออะไร
แล้วถ้าเกิดคนตายอยู่ในโรงถ้าจุดธูปบอกให้มันกินข้าวมันมากินจริงๆป่ะคะ
ใคร
คนที่ตายไปแล้วอยู่ในโรง
มึงเห็นมันมากินไหมล่ะ
ก็ไม่รู้เห็นแม่หนูหนูยังต้องไหว้ทุกวันเลย
โอ้ย กูเห็นแต่พระละนั่งกินอยู่นั่นน่ะ
ก็ต้องทำอย่างนี้ก็ต้องทำ
อันนี้มึงอย่ามาถามเขาเคยถามกูแล้วไปเคาะลงปุ๊บปุ๊บหลวงหลวงตา เนี่ยเคาะลงมาเนี่ยทำก๋วยเตี๋ยวให้พ่อแม่กินเนี่ยบอกมึงไม่มีตาไงเห็นคนมานั่งกินไหม ไม่มีหรอกมันจะกินได้ไงมันตายแล้ว ฮะ จริงไหมล่ะ อ่า บอกถ้าจิตเป็นทิพย์จิตเป็นทิพย์มันจะมาสนใจอะไรอาหารพวกนี้
เขาแสดงธรรมว่าคนตายแล้วกินไม่ได้แล้ว
ฮะ
ว่ามันมีจริงไหมเนี่ย
ฮะ
มันมีจริงไหม
ไม่มีหรอก แม้เขากินกลิ่นมันว่างั้นมันคิดไป แม่ <laughs> จริงไหมมันก็เกินไปแล้วมนุษย์อ่ะ ฮะ โอ้พระเจ้าไม่ได้สอนให้พวกเราไปคิดอย่างนั้นนะ
งั้นเดี๋ยวถ้าพ่อหนูตายหนูก็ไม่ไหว้แล้วนะ
ฮะ
ไม่ไม่ไหว้ของแล้วนะ
ไหว้ก็ได้มันก็อย่าไปพูดขนาดนั้น
ก็พ่อหนู กำลังป่วยอยู่ตอนนี้
เออเหรอ
พ่อหนูกำลังป่วยอยู่
เดี๋ยว พ่อมึงอายุมากเท่าไหร่
แปดสิบสอง
แปดสิบสองก็ยังไม่แก่เนาะ
แก่
แก่แล้ว
แก่เล่า
โอ้มันจะแก่เพราะมึงนี่แหละกูว่า ฮะ
เขาไล่หนูทุกครั้งเลยเวลาหนูไปกลับไปได้แล้ว เขาบอกว่ากลับบ้านไปได้แล้วรำคาญ
<laughs> โอ้
หนูไปที่ข้างบ้านไง
เอออืม
กระทรวงสาธารณสุขที่แล้วเจอ
กูว่าพ่อมึงจะป่วยซ้ำเข้าไปหนักเพราะเจอมึงนี่แหละ
พ่อจะตายเพราะหนู
<laughs> เออ นี่แหละเขาเรียกมันน่ารักนะเห็นไหม เออมันน่ารักมากเลยนะ เนี่ยเขาจะพูดคนอื่นรำคาญมานะ
ก็รำคาญนะคะ
แต่กูไม่รำคาญมานะ
ก็หนูไม่รู้หนูก็ต้องถาม
ไม่ไม่ใช่ เนี่ยนี่ถ้าเจอกันตอนเป็นหนุ่มสาวเนี่ยมึงเสร็จกูเลยนะ อ่าสเปคด้วยป้อมๆเตี้ยๆเนี่ย ฮะ อ่านะ
โอ้หลวงตาพูดทีเดียว ยอมแพ้ค่ะ
ฮะ อ่า เพราะว่าอ่านี่แหละนิสัย เราจะให้เป็นดังใจเราไม่ได้เขาก็เป็นของเขาเราก็ยอมรับฟังเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นคนพูดที่ดีเห็นไหม